การทำงานต้องแยกเป็นสองส่วนเนาะฝั่งต้าอู่เนี่ยคือด้วยความที่เขาก็เป็นคนแบบว่ามาร้องกับเราด้วยนะคะ ก็จุดเริ่มต้นมาจากการที่โจทย์เพลงนี้ของเราเนี่ยเป็นเพลง duet จริงๆเราก็มี list ของคนที่เราอยากทำงานด้วยก็คือต้าอู่เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากเป็นคนที่แบบมีของเยอะอะแม้ว่าคิวของต้าอู่จะแบบยากมากขนาดไหนเราก็ได้มาร่วมงานกันนะคะพอ part เอ็ม วี เนี่ยเรื่องราวที่ผู้กำกับได้วางไว้เนี่ยมันจะต้องมีตัวละครชายเนี่ยสองคน ซึ่งหนึ่งในนั้นต้องเป็นต้าอู่อยู่ละต้าอู่ได้รับบทเป็นชายหนุ่มผู้ที่มีความอบอุ่น มีความดูแลเอาใจใส่พระรองเกาหลีอะแบบอบอุ่นมวลอบอุ่นทำให้เราวางใจอีกคนนึงต้องมาใน character คือเขาต้องมาเล่นเป็นแฟนเรา เขาต้องมาเล่นใน character ที่มันแบบเฉยชาเย็นชาไม่สนใจพูดน้อย แล้วก็ต้องมาตามหาตัวพระเอกคนนี้ ซึ่งคนที่ตรง character มากๆก็คือไบเบิลนั่นเองค่ะ
เช็คชาร์ตเชียร์ทุกกระแสเพลงฮิต รวมอยู่ที่เดียว Billboard Thailand